สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมา พาไปลุย arena กับทีม meta สุดตึงกันนะครับ นี่เลย Silent Salt 2 แทง Eternal Sugar Shadow Milk นะครับเป็นไปตามที่เราเนี่ยคาดเอาไว้ในตอนที่เราวิเคราะห์ทีมใช่ไหมโอ้เป๊ะเลยตัวละครตามนี้ เป๊ะๆอ่ะไปลองดูข้อมูลกันนะครับ นี่เลยสำหรับเจ้าตัวใหม่ Silent Salt เนี่ยแน่นอน damage โคตรจัดนะครับนี่ก็เลยมีการอ่ะเพิ่มปริมาณ cool time ไปเพิ่มเพิกเฉยไปนะครับ ตอนนี้ได้อยู่ที่ 54.6%ก็น่าจะประมาณหนึ่งแล้ว ความแรงเริ่มได้แล้วอ่ะโฮลี่นะครับผมใส่เป็น cool time ล้วนนะ แบบนี้เลยนะครับ จริงๆ อยากจะเสริมพลังชีวิตแต่ว่าเออไม่ไหวว่ะ แล้วก็ Eternal Sugar นะครับ นี่ cool time ล้วนบิสกิตเพิกเฉยนะครับ โดเอลใส่เป็นผสมผสานตามนี้นะครับ อึดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ้า Shadow Milk เป็นเวอร์ชัน cool time บิสกิตเพิกเฉยนะครับ ทีมนี้มีหลากหลายสไตล์มากในเรื่องของสมบัตินะ ไม่ว่าจะเป็นตำรานกหวีดอ่ะหีบสมบัติ อะไรวะ แว่นเขียวเบอร์รี่ สมบัติใหม่ก็มี หรือแม้กระทั่งสมบัติระดับ rare สีฟ้าก็มีนะครับ มันเยอะไปหมด แต่ว่าวันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นเบอร์รี่กับแว่นเขียวนะครับ ที่หลายคนเนี่ยนิยมใช้กัน อันดับตอนนี้ผมไม่ตายเลยนะ ตั้งแต่ทำคลิปรีวิวไปอ่ะมันยังไม่ร่วงจากอันดับเลย เออเกิดอะไรขึ้นวะ นี่ก็ยังมีคนมาตีแล้วก็แตกนะ meta เก่านะครับ แสดงว่าเอ้ย meta เก่าก็จะยังพอได้อยู่อ่ะไปลองดูกัน เอาคนไหนก่อนดี เดี๋ยวไล่ไปเลยแล้วกันละครับอ่ะไล่เป็นกระดานไปดูว่าเราเนี่ยจะแพ้ชนะทีมไหนบ้าง แตกกับทีมไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นหีบ เป็นหีบเราชนะนี่หว่า จังหวะเกม เดี๋ยวค่อยดูกันที่แบบเน้นๆนะครับ damage เราเนี่ยเยอะกว่าเขานะแต่ว่าดาวตัวละครเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่าเราในเรื่องของป้าโฮลี่ใช่ไหมที่เหลือก็ใกล้เคียง สมบัตินี้เรากินนะครับอ่ะเดี๋ยวดูจังหวะเกมในคนที่ตึงกว่านี้เนี่ยรูปแบบทีมมันค่อนข้างจะ fix ว่าเป็น2แท้งนะครับ ดังนั้น1แท้งซีซั่นนี้จะเล่นยากมากเดี๋ยวดูคนนี้หน่อยละกันนะครับ เป็นหีบกับแว่นเขียว เป็นหีบแว่นเขียวส่วนหลังนี้เป็นเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่แล้วก็แว่นเขียว คือหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเจ้าไซเลนซอลเนี่ยไม่ได้ออก skill ตัวแรกใช่ไหมเป็นเพราะว่า passive ของป้าโฮลี่นะครับทำให้ ตัวอื่นต่อให้มีตัวที่แบบอยู่หน้ามันมากกว่านี้ยังไงป้าก็ออกเป็นตัวแรกด้วย passive ของเขานะครับ นี่ก็มีการปรับจูน cool time ใหม่ประมาณหนึ่งไม่ให้มันทับกันนะครับ ซึ่งก็ผลงานเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะมีสะดุดโดเอลปึ๊บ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 พอเป็น heal แบบนี้ตัว heal นะครับ ใส่แค่ตัวเดียวก็เพียงพอ เพราะว่าได้จากสมบัติอีก 2 อย่าง ทั้งเบอร์รี่ทั้งแว่น มันล้างทุกอย่างให้นะครับ นี่ โอ้โห จาก damage ที่เดือดกันอยู่แล้ว กลายเป็นแม่งเดือดกว่าเดิมเยอะเลย จริงๆนะครับ นี่ อีกอย่างที่อยากให้เป็น trick ดูเอาไว้นะครับ ทุกคนก็คือเรื่องของ damage หลายคนสงสัยว่า เอ้ยทำไมบางที Eternal Sugar มันอาจจะเยอะกว่า หรือว่า Shadow อาจจะเยอะกว่า ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ อย่าลืมนะรอบ skill ของเจ้าตัวใหม่ อย่างไซเลนซอมันจะช้ากว่าตัว damage ตัวเก่ารอบหนึ่ง เพราะว่ามันจะออก skill เป็นตัวท้ายๆนะครับ ลองดูคนนี้ละกัน คนนี้ค่อนข้างตึงมาก ขอได้เปรียบผมแน่นอนนะครับ เยอะกว่าทุกอย่างเลย และก็ทีมสมบัติเดียวกันด้วย โอกาสแพ้สูงมากนะครับ ดูไว้แค่เป็นแนวทาง จังหวะโอ top 100ด้วย ดูว่าเราเซตได้ถูกหรือว่าใกล้เคียงกันไหมนะครับ จังหวะ heal เลือดผมเหมือนจะลดเยอะกว่านะ ฮิวขึ้นไป โดเอลนะครับ โอ้ แต่ว่าไซเลนซอลนี่ก็มีแบบความเปราะบาง แต่ว่าถ้าโล่กลางถูกจังหวะแบบนี้แบบนี้มันก็ยังพอฝืนได้อยู่ โอ้โห สมบัติไม่ไหววะ <laughs> แรงจริง ต้องเพิ่มดาวหน่อยนะครับ แพทนี้ผมก็กะว่าจะเต็มที่นะสำหรับตู้นี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดเพิ่มตอนนี้น่าจะรู้ผลแล้วแหละ ของแม่งแตกต่างกันเนี่ยเขาไป2ดาว ดาวตันหมดแล้วนะครับ2ดาวนี้ก็ต้องเติมประมาณหนึ่งอะไม่งั้นก็ต้องดวงโคตรดีนะ ผมเติมทุกแพ็คนะครับทุกคน ทุกแพ็คที่เติมได้ตอนนี้ ยังได้แค่นี้เองอะเจ็บใจมาก มาดูกัน เมื่อกี้นะครับ แพ้ไปแค่1ตา โอเค แต่ว่าคนที่เราแพ้ก็สุดจริงนะครับ นี่1ดาวแล้วอะไรวะ ได้กันง่ายเป็นขนมเลยส่วนผมนี่โคตรยากเลย ล้างกระดานไป meta เก่า ช่วงนี้ rank มันจะดูห่างนะครับ ดูห่าง แต่ว่าพอเล่นจริงแล้วตึงนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ top เซิร์ฟแหละในช่วงหลักพันนะครับ แค่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ตัวใหม่ หรือยังไม่ได้ไต่จริงจังนะครับ เนี่ย ตีนิ่มๆเลย meta เก่าผมมั่นใจเกือบจะ 100% น่ะ แต่ว่าเรายังมีรอดลองดูคนนี้ meta เก่านะครับ หรือว่าหลอกวะ พลังเวอร์มาก อาจจะหลอก ถ้าเป็นไซเลนซอสยืนหน้าตัวเดียวเนี้ย อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวขออนุญาตดูจังหวะ อาจจะเป็นไซเลนซอสตัวเดียวก็ได้ อ๋อไม่ใช่นะครับ โอ้ ก็ว่าพลังเวอร์ คิดว่าเป็นไซเลนซอสยืนหน้าตัวเดียวดูจังหวะกันนะครับ เวลาเจอ meta เก่า อาจจะโดนก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะครับ แต่ว่ายังไม่เคยแพ้ meta เก่า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ damage ดูดีมาก โอ้โหแรง โคตรแรง แรงจัด มันโดนกันได้นะครับ โอ้โห ปรบมือ ผมเองก็ใช้ป้องกันอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่คิดว่าจะโดนสวนแบบนี้ เพราะว่าจังหวะดาวมันน้อยแต่คนนี้เขาตึงมากนะครับ แล้วผมก็คิดว่าเขาเนี่ยมี Silent Salt แน่นอนทุกคนมี Silent Salt 100% ครับเพราะดูจากดาวเขาแล้วเขาต้องเติมเพราะดาวเขาตันเกือบทุกตัวเลย แต่เขาแค่เอาทีมเนี้ยมาล่อ Silent Salt ดังนั้นนะครับ ทีมนี้อาจจะแก้ทางทีมของผมก็เป็นได้นะทุกคน โอ้ก็ดูไว้เป็นแบบตัวอย่างนะ เราเจอตัวอย่างน่าสนใจแล้วนะครับ โอเคลองดูนักธนูกันบ้าง แตกเฉย พี่หลอกผม เราเพิ่งจะมาได้วันนี้ก็อาจจะต้องลองทีมอีกสักหน่อยนะครับแตกว่าตานี้เกิดอะไรขึ้น ตานี้เกิดอะไร โอ้ไม่แปลกใจเลยแม่งดาวโคตรโสดโหลี่ดาวตัน เขาไป2ดาวแล้วเขาไวลองดู damage 2ดาวความแตกต่างนะครับเอ้ยแต่ว่าผมเยอะกว่า เยอะกว่าแล้วเราแพ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ น่าจะเป็นตัวอื่นใช่ไหมตัวอื่นเขาเนี่ยเยอะกว่าเราพุ่งเลย เดายากกว่าตานี้โอเค น่าจะเป็นจังหวะเกมครับแพ้นะ อ่ะก็ลองดูตอนนี้ meta จะเหมือนกันเลยพอเป็น2แท้งอ่ะมันไม่มีตัวแทนแน่นอนนะผมมั่นใจเลยอ่ะ ยกเว้นว่าจะเปลี่ยนตัว heal เป็นบันนี่แต่บันนี่เนี่ยคงจะเจอได้น้อยลงแล้วเพราะว่าปัจจุบันนะ top เซิร์ฟก็ใช้เป็นโดเอลนะครับ จะได้บันนี่เป็น special ที่อายุเนี่ยถือว่าสั้นสุดในการติด meta นะครับถ้าเทียบโดยตรงอ่ะอย่างสแนปพวกนี้เป็นนานเยติเป็นนานเฟอร์เรสเนี่ยนานนะครับแต่พอเป็นเจ้าบันนี่เนี่ยประมาณ 2-3 patch เนอะก็ค่อยๆ drop ไปแต่คิดว่าเดี๋ยวก็กลับมา อันนี้ตึงนะครับโอ้โหโดนว่ะเอ้ยเริ่มโดนทีมสไตล์เดียวกันแล้วว่ะ สมบัติแบบนี้นะครับ หรือเขาใส่ cool time กันวะหรือว่าเขาปรับเป็นอะไร cool time มากกว่านี้ไหมไม่ก็ Shadow ที่เป็นโจมตีนะครับเพราะว่า Shadow เขาเนี่ยแลจะ damage เยอะมากเป็นไปได้ อ่ะโอเคไม่เป็นไร ขึ้นมาหลัก700ก็ตึงมากแล้วเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าก็กำหลาบได้ มันก็ต้องแล้วแต่จังหวะด้วยเนี่ยขึ้นมาที่ Elite Master 2 แล้วนะครับ หลายคนสงสัยว่าจะใช้สคริปต์แบบนี้ยังไงคือคุณต้องจบ rank สูงๆนะครับ มันถึงจะให้เท่าที่ผมจำได้ต้องจบ rank สักอย่างหนึ่งนี่แหละ22 ล้านเนี่ยน่าจะมีหลายสไตล์นะครับบางคนอาจจะพะแวงหลังหรือเปล่าไปใส่น้องสายติดบางชิ้นหรือเปล่าก็เลยทำให้มันไม่ได้แรงอย่างที่เราคิดนะครับหรือไม่บางทีก็อาจจะตายในจังหวะเนี่ยดูอย่างคนนี้เราไม่น่าจะชนะเขาได้นะลองดูดาวเขาแต่เราดันชนะแต่เราไปแพ้แบบแปลกๆ ถูกไหมคนนี้ดาวเขาเยอะกว่าเราหลายเท่าเลยเบอร์นี่สปายว่ะโอ้ตกใจคิดว่าเป็นทีม meta ไม่ใช่นะครับจะขึ้น top 500แล้วนะอ่ะเดี๋ยวตีให้ดูอัตราชนะ10ตาชนะสัก8ได้นะ โดยทั่วๆไปนะครับแต่ว่า rank มันยังไม่ได้สูงถึงขั้นเจอเข้มๆขนาดนั้นแต่ว่าก็ชนะ 7-8 ได้อยู่คนนี้ได้ลุ้น โอ้โหโดนว่ะ เริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ โอ้พอเริ่มเจอดาวแน่นๆเนี่ยสู้ลำบากครับ ทุกคนดูดาวเขาดิ5ดาว4ดาวทั้งนั้นเลยสำหรับบีสนะครับ ยอมรับเลยเพราะตัวมันเหมือนกันหมดอะมันไม่รู้จะแข่งอะไรแล้ว ถูกไหมบิสกิตมันก็มีค่าที่เต็มที่ของมันนะครับ ดังนั้นก็ต้องยอมรับสภาพไป เราพลาดเองใน patch พวกนั้นนะครับ ไม่ยอมเปิดหรือว่าเปิดได้น้อยนะ เนี่ย ทั่วไปก็ยังตีได้ในคนที่แบบ เนี่ยของก็ถือว่าเยอะกว่าเรา ดังนั้นนะครับ ก็ดูกันไปอ่ะหวดไปนะครับ แต่ meta เก่าเราแพ้แค่คนนั้นคนเดียวใช่ไหม อันนี้ตึงแน่นอนครับ เนี่ยทีนี้ชนะงง <laughs> แล้วแม่งโขของโคตรตึงอ่ะ มันเป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะดูคนนี้ กระดานนี้น่าจะกินเรียบนะครับ ดังนั้นเฮ้ยบนแรงระดับนี้คุณชนะติดต่อกันได้เป็น10 10ตาเนี่ยน่าจะเกือบ10ตาเลยใช่ไหมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมพึงพอใจนะครับ set off เซตของประมาณนี้ยังได้สคริปต์อยู่ อ่ะไป เขาให้โควต้าสคริปต์มาก็ใช้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องเก็บอันนี้นะ ไว้ทำ quest ที่เก็บเพราะผมต้องการแลกอันนี้แหละไอแสงเปล่งประกายใช่ปะจำไม่ได้ น่าจะใช่มั้ง มันค่อนข้างสำคัญมากในการเล่นนะครับ เอาไว้อัพวิหารให้ buff มันเพิ่มมากขึ้น รอดไหม รอดว่ะโอ้โห10 กว่าตาได้แล้วนะครับ ขึ้นมา top 500 แล้วนะ นี่นะครับ ดังนั้นนะครับ การันตีได้เลยว่าตึง มั่นใจได้เลย ไปต่อเดี๋ยวใบสุดท้ายนะครับ ใบสุดท้ายก็คือจบนะ กีตาอัตราชนะเป็นไงก็ไปเช็คเอาเองนะครับ นี่ meta เก่า เป็นไงทุกคน ทีมผมว่าลงตัวแล้วแหละ เหลือแค่ไปเพิ่มดาว ส่วนทีมป้องกันที่เราเห็นแล้วก็สนใจ ในกรณีที่คุณไม่ได้เจ้าตัวไซเลนซองนะครับ ไอคนที่เราแพ้เขาเนี่ย เขาใช้เป็นทีมนี้นะ ทีมนี้ทุกคน เขาใช้ทีมนี้ป้องกัน ผมเองก็ใช้งานอยู่เหมือนกัน ลองไปย้อนดูว่าสมบัติเป็นแบบไหนนะครับจำไม่ได้แต่ว่าแม่งแรงจริง <laughs> คือแม่งแรกเลยอะแต่ดาวเขาแน่น ดาวเขาแน่นก็วัดดวงไป ส่วนผมอะ ใช้ทีมนี้ป้องกันอยู่นะครับ ก็ยังพอจะกันได้นะ นี่ผมรอเก็บแก้แค้นก็ยังพอจะกันพวกที่มีไซเลนซอลได้นะครับ เห็นไหมก็มีโดนบ้าง ส่วนใหญ่ก็บวกอยู่ ดังนั้นนะครับ ใครยังไม่ได้ก็ทีมนี้ไปก่อนละกันอ่ะวันนี้มีประมาณนี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย